กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC แฟนคลับทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับช่วงแรงๆครับมาพบมาเจอครับกับแอดวิไลนะครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 ครับ พฤษภาคม 2567 นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับมื้อนี้เดี๋ยวมาฝากมาตอนกัน เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ ครับเป็นตัวเลขแนวทางครับของพ่อกล้วยนะครับ เป็นชุดเลขเกิดนะครับชุดบน สำหรับตัวเลขแนวทางครับของพ่อกล้วยเฮาได้ปล่อยไปแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็น ชุดเลขเกิดบนขออภัยครับชุดเลขเกิดล่างนะครับแล้วก็ดับล่างนะครับ ปล่อยไปแล้ว ครับมื้อนี้นะครับเฮาจะเอาชุดเลขเกิดมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน แล้วก็สำหรับชุดเลขดับพ่อกล้วยก็ได้ส่งมาให้แล้วคือกันนะครับดับบนนะครับ หลังจากเฮาปล่อยคลิป ชุดเลขเกิดบนนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะปล่อยคลิป ดับบนนะครับชุดดับบนให้นะครับ ตอนนี้นะครับเฮามาเอาตัวเลขแนวทางครับของชุดเลขเกิด นะครับของพ่อกล้วยไปก่อนเอาชุดบนนะครับ แล้วค่อยเอาเลขดับนะครับ สำหรับเลขดับนะครับ FC ขอบอกขอเว้ากับ FC ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ เพราะว่าก็มีคอมเมนต์กันมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาให้คนที่ชอบนะครับสำหรับชุดเลขดับนะครับสำหรับผู้บ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะครับเพราะว่าทางแอดวิไลก็เป็นสื่อกลางนะครับเสมือนเป็นสื่อกลางนะครับเอาใจทุกคนนะครับเพราะว่า ผู้เพิ่นอยากได้ผู้เพิ่นต้องการก็มีนะครับสำหรับชุดเลขดับพ่อกล้วยนะครับ ก็มีดับอยู่แน่บ่อยู่แน่ก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับเพราะว่า บางท่านนะครับ ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับที่มาเบิ่งมาชมกัน เพราะว่าเพิ่นก็เอาไป คัดตัวเลขแนวทางใส่กันเอาง่ายๆนะครับให้ FC เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับชุดเลขดับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บ่มักเข้ากับปล่อยผ่านได้นะครับขอแจ้งให้ FC ได้เข้าใจตามนี้นะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์มีการดราม่ากันอยู่นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าทางแอดวิไลก็ บอกอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าชุดเลขดับนี้ พ่อกล้วยก็เฮ็ดขึ้นมาเป็นสูตรของพ่อกล้วยนะครับไปชนเลขเด่นเลขดังเลขความฝันแม่นๆเลขผีไห้ผีหน้าบอกแม่นๆพ่อกล้วยก็บ่เคยว่า ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับก็บอกให้ซื้อนะครับถ้าว่าเฮามักเฮาชอบนะครับซื้อเลยจัดเลยนะครับ อันนี้ได้บอกกันอยู่ตลอดนะครับก็มีคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆ นะครับก็คล้ายๆว่า จักสิให้แอดวิไลเว้าแบบใด เอา บ่เว้าดีกว่านะครับ สำหรับชุดเลขกับเลขดับนะครับ เอาง่ายๆก็คือผู้ใดมักผู้ใดชอบจั่งเบิ่งนะครับ ผู้บ่มักบ่ชอบก็คือปล่อยผ่าน เฮามาเบิ่งชุดเลขเกิดพ่อกล้วยกันดีกว่านะครับ งวดนี้ชุดเลขเกิดบนจะได้ตัวใดครับ มาฝากมาต้อนกันของพ่อกล้วยนะครับ จะเกิดบ่นะครับ ชุดเลขเกิดบน 16 พฤษภาคมครับ 2567 เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าชุดล่างเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ สำหรับชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับ บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ เฮามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ งวดนี้พ่อกล้วยวิ่งไปที่ ครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 9 กับ 7 นะครับ FC 9 กับ 7 นะครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเฮามาเบิ่งชุดจับคู่นะครับ พ่อกล้วยมีชุด 3 ตัวมาฝากพร้อมนะครับ FC มีชุด 3 ตัวมาฝาก 2 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัวก็คือ 0 9 7 3 6 7 ชุด 2 ตัวครับ มี 9 7 6 7 เอาครับ เรียบร้อย ตัวเลขแนวทางครับ ของชุดบนของพ่อกล้วยนะครับ เฮามาเบิ่งตัวเด่นกันนะครับ เอาเลขวิ่งพ่อกล้วยนะครับ วงกลมไปที่ 7 นะครับ วงกลมไปที่ 7 ชุด 3 ตัวนะครับ ก็คือ 097 นะครับ ชุด 2 ตัวครับ ก็คือ 97 นี่เป็นชุดบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ เพราะว่าชุดล่างเขาได้ปล่อยไปแล้ว ครับ ตัวเลขแนวทางถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของพ่อกล้วยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับ แนวทางเป็นบนอย่างเดียวนะครับ วิ่ง 9 กับ 7 นะครับ 9 กับ 7 นะครับ เด่นไปที่ 7 นะครับสำหรับเลขวิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับทวนตัวเลขให้แล้ว แล้วก็ชุด 3 ตัวครับมี 2 ชุดนะครับ ก็คือ 097 367 นะครับ แล้วก็แนวทางชุด 2 ตัวครับพ่อกล้วยตัดออกมาครับมี 97 67พ่อกล้วยเด่นไปที่ 97 นะครับสำหรับชุด 2 ตัวบนอย่างเดียวเบิ้งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเริ่มทยอยปล่อยแล้วนะครับสำนักที่ค้างที่เหลือนะครับ สำนักที่ยังอยู่เดี๋ยวปล่อยให้ไปเรื่อยๆอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ FC ใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เวลาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง แต่ละสำนักนะครับถ้าเฮา บ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮาจะพลาดโอกาสทันทีนะครับสำหรับ FC ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครับขอกราบขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้กำลังแรงใจนะครับบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็กดหัวใจให้อยู่นะครับ FC บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่คอย ให้แอดวิไลนะครับได้มีกำลังแรงใจหาคลิปแนวทางครับ เด็ดๆดังๆ จากสำนักเก่าสำนักใหม่แน่นะครับติดตามกันช่วงนี้สำนักใหม่ก็ถือว่าเดินดีนะครับตัวเลขนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขวิ่งครับช่วงนี้นะครับสายวิ่งเข้าได้เฮกันอยู่ตลอด เพราะว่าเข้ากันหลายสำนักนะครับสำหรับเลขวิ่ง 3-4 งวดมานี้นะครับสายวิ่งได้เฮกันเลย อาจากลากันไปครับคลิปนี้นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ครับสุขๆมันๆร่ำรวยกับตัวเลขแนวทางครับ ชุดบนของพ่อกล้วยกันครับ